มีเรื่องที่เราต้องคุยกันหลายเรื่อง เกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากมีกระแสในโลกโซเชียลที่บางครั้งต้องบอกว่าเป็นข่าวโคมลอยหรือข่าวที่ไม่ได้มาจากทางสมาคม ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่ไม่เป็นความจริงนะครับ ดังนั้นผมอยากให้แฟนๆที่ติดตามเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย มีความเชื่อถือมากที่สุดกับแหล่งข่าวสารที่มาจากทางสมาคมวอลเลย์บอลหรือสื่อที่มีมาตรฐานต่างๆเช่นไทยรัฐหรือจากทาง เอส เอ็ม เอ็ม วอลเลย์บอล ซึ่งหากมาจากสื่ออื่น ที่เพียงแค่อยากสร้างกระแส หากเป็นข่าวในแง่ลบ มันไม่เป็นเพียงจะทำให้แฟนๆสับสนกับข่าวแต่มันจะตีสะท้อนมาหานักกีฬาที่พวกเขากำลังทุ่มเทฝึกซ้อมเพื่อหวังในชัยชนะเพื่อหวังในการเป็นแชมป์ในศึกครั้งนี้ และข่าวจริงก็คือ ทางฟิลิปปินส์เขาไม่ได้ห้ามคนไทยทั้งประเทศ ในการเดินทางเข้าประเทศเขา อาจจะห้ามเพียงนักท่องเที่ยวเท่านั้น โดยตอนแรกการแข่งขันจะจัดที่ประเทศจีน แต่จีนมีการเสนอมาตรการให้มีการกักตัวนักกีฬา ก่อนเข้าแข่งขันหลายวัน ทำให้ต้องมีการเสนอประเทศอื่นที่พร้อมกว่า ซึ่งก็เป็นฟิลิปปินส์ที่นักกีฬาเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องกักตัว แต่ให้อยู่ในมาตรการต่างๆเหมือนสาวไทยที่ไปอิตาลีในชุดเนชั่นลีกหรือชุด ยู ยี่สิบ ที่ไปเนเธอร์แลนด์และเบลเยียม ดังนั้นแฟนๆมั่นใจได้ว่าจะเห็นสาวไทยชุดลุยศึกชิงแชมป์เอเชียได้โชว์ฟอร์มในศึกครั้งนี้แน่นอนครับ และนักตบสาวไทยส่วนใหญ่ซึ่งที่ผมคาดเดาเอาไว้คาดการเอาไว้ สิบสี่ รายชื่อที่มาจากชุดเตรียมทีมเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ไม่เกี่ยวกับทางสมาคมนะครับ โดยที่ผมคาดเดาเอาไว้มีดังนี้ ตำแหน่งเซตเตอร์ พรพรรณ เกิดปราชย์ ทิชกรบุญเลิศ ตำแหน่งบอลเร็ว ฑิชาญา บุญเลิศ ทัดดาวนึกแจ้ง แก้วกัลยา กมุททะลา หัตถยา บำรุงสุข ชิตพรกำลังมาก ตำแหน่งตัวรับอิสระ สุพัตรา ไพโรจน์ ยุพา สนิทกลาง และในตำแหน่งหัวเสาและบีหลัง ชัชชุอร โมกศรี อัจฉราพร คงยศ ศศิภาพร จันทวิสูตร พิมพิชญา ก๊กรัมย์ ธนัชชา สุขสด โดยตอนนี้สาววอลเลย์บอลไทยได้เข้าไปเก็บตัวแบบบับเบิ้ล ที่โรงเรียนกีฬาอ่างทอง ซึ่งจะมีเพียงผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น ที่จะสามารถอยู่ร่วมกับนักกีฬาได้ สำหรับสื่อข่าวต่างๆก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปเก็บภาพหรือทำข่าวใดๆได้ในช่วงนี้แต่อาจจะมีภาพต่างๆจากนักกีฬาออกมาบ้างจากโซเชียลก็ต้องคอยติดตามกัน และให้กำลังใจพวกเขากันต่อไปนะครับ